กองทุนแม่ของแผ่นดิน สันติวิธี สู่พื้นที่ปลอดภัย สันติวิธี หาใช่คำว่ายอม หรือการเพิกเฉย หากแต่เป็นการแก้ไขปัญหาด้วยหนทางที่ก่อให้เกิดความสุขสงบ สามารถเริ่มต้นได้จาก การเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกัน สร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุข โดยร่วมรับฟังปัญหา ให้กำลังใจ ให้อภัย ให้โอกาส ร่วมหาทางแก้ไขจากพลังภายในชุมชนเอง ร่วมดูแลเฝ้าระวังภัยให้แก่กัน รวมถึงร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆ เพื่อรักษาให้หมู่บ้านชุมชนมีความสงบสุข หากแต่ในทุกสังคมย่อมมีความขัดแย้ง ความคิดที่เห็นต่าง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องพูดคุย ร่วมหากฎกติกาที่จะเป็นแนวปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แนวทางสันติวิธี คือกุญแจสำคัญของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการร่วมกันต้านภัยยาเสพติดนำสู่ความปลอดภัยในชุมชนได้อย่างยั่งยืน